อันนี้ฉากสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะหรือว่าต้องล้างหน้าแล้ว
ไม่รู้อ่ะ สุดท้ายยังยังหรอก
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ติด
นี่ค่ะ
ดีค่ะ
กลับบ้านแบบนี้เลยนะ
กลับบ้านเลยกลับบ้าน
ไปบ้านเลย มาเร็วล้างหน้า
น้องแต่จะไปหันมารอด้วย
รอด้วย
เออเราไปนะคะ ประมาณนี้
สนใจนะ
น้องเบลรอด้วย
ค่ะ
กิ๊บนั่นก่อนอย่าเพิ่งชวนคุยค่ะเดี๋ยวหน้ายับนะคะ
ห้ามขยับเด็ดขาด
อืม
ความสวยเหรอ สิบเลย เต็มพัน เต็มพัน
เมื่อกี้พี่โป๊ปให้คะแนนความสวยเต็มสิบ
จริงปะ
จากหนึ่งพัน
ไม่ต้องให้ไม่ได้ต้องการให้คะแนนตัวเองได้ลุง ไม่เก่ง ไม่รู้
ชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมา